ยัง บ่ได้ไปหรอก วานบักทั่วจากมองไอ้ตา
บ้านเลี้ยวแล้วสิละ รู้จักเวลามงเลยเอาแต่แล้วเป็นบ่
แล้วเราไปไหนต่อเฮีย
แล้วก็ไปบ้าน
ไปบ้านเราที่ไปไหนต่อ นอนอย่างนะบ่บ่มีไฟฟ้า ยื้อ เจ้าไปเองมันไม่รู้เชียงใหม่อ่ะ
เขาจะมาใส่กันจังได๋
วานเขาให้หยังสิปลูกเขาดิ